โอเคครับวันนี้วันนี้นะครับวันนี้ผมทำ KnomJeeb นะครับ วันนี้ผมจะทำการอัปเดตไอดีลองสายฟรีของผมเองนะครับก็คือเล่นมาหกสิบวันแล้วถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวมาแปะให้ดูนะครับ หกสิบวันจริงๆนี่หกสิบวันเป๊ะเลยนะหกสิบวันเป๊ะๆเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะทำอะไรนะครับก็คือ เดือนหน้านะครับก็คือเดือนเนี้ย ก็คือเดือนเนี้ยมันไม่พออยู่ละหมายถึงว่า กบปัญหาไม่ทันละนะครับก็คือแผนก็คือเดือนหน้าเลยนะครับเพราะครบสามเดือนแล้วเนาะเอ้ยครบสองเดือนดิ เออเดี๋ยวต่อไปเดือนที่สามเออครบสองเดือนแล้วนะครับต่อไปเดือนที่สามเดือนที่สามนะครับเดือนที่สามมันจะปั้นเป็น พระศิวะ max นะครับแล้วก็จะเป็นไก่ทอง max นะครับเพราะว่าไก่ทองขาดกบอีกแค่สี่ตัวนะครับ ขาดกบอีกแค่สี่ตัวนะ นี่นะครับขาดอีกแค่สี่ตัวก็น่าจะหาได้นะครับส่วน เอาจ้ามีเก้าตัวมั้งเอ้ยสิบหกหรอ วิ เอ้ยผมเพิ่งเห็นตอนแรกมันเก้าตัว เอ้ยถ้ามันสิบอ๋อผิดผิดขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษลืมเอากดลืมกดแปดดาวขอโทษขอโทษด้วย มีทั้งหมดสิบตัวเออใช่มันสิบหกผมตกใจเลยมันมีอะไรเยอะจังโอเคมีสิบหกตัวนะครับเอ้ยมีสิบตัวมีสิบตัวนะครับเออ ก็คงหาก็เดือนหน้าก็คงทันพอดีนะครับสำหรับพระศิวะนะครับ max นะครับก็จะเป็น max สี่ตัวนะครับก็จะเป็นแสงมืดหนึ่งตัวแล้วก็สามธาตุนะครับก็ ที่ผมปั้นศิวะก็คือคือการใช้งานนะครับการใช้งานดีผมก็เลยปั้นนะครับเออ จะพอแบกทีมให้ผมยืนท้องหนึ่งเพื่อนั้นขึ้นเพชรได้นะครับเพชรสามนะครับโอเค ที่จริงมันนับเป็นกบให้เบอร์สิบเจ็ดตัวนะเพราะว่าผมยังไม่ได้แลกในนี้นะครับก็คือกิลมันไม่เอ้ยเป็นไม่พอแต่ว่าอาทิตย์จบจบตีกิวอลทีนี้จะได้พอดีนะครับสำหรับไอเนี้ยเออก็จะได้พอดีนะครับก็แลกทันนะครับสิบเจ็ดตัว แล้วก็เดือนหน้าจะแจกกบเก้าดาวนะครับแล้วก็จะแจกน่าจะถ้าแจกกบเก้าดาวอย่างนี้ก็ต้องแจกกบม่วงอ่ะอ่ะผมตีไปเลยหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ login อีกหนึ่งตัวนะครับ อืมแลกกิลก็ครบละแต่ว่ามาดูหอคอยเดี๋ยวหอคอยนะผมจะได้อยู่หนึ่งตัวผมคิดว่าผมจะเล่นถึงนี่พอดีแล้วก็แปดสิบเอ็ดพวกนี้น่าจะไม่ไหวนะครับน่าจะเล่นไม่ถึงด่านนี้นะครับน่าจะไม่ถึง น่าจะได้แค่แปดสิบเก่งๆสุดน่าจะได้แค่แปดสิบนะครับ ก็โอเคได้มาตรงนี้น่าจะได้ไวขึ้นนะครับก็คือ การันตีเดือนหน้าครับว่าเป็นไก่ทอง max แน่ๆครับ max แน่ๆนะครับแล้วก็พาซิวา max ด้วยนะครับก็โอเคนะครับผมถือว่าผมโอเคนะครับ เล่นมามันเกือบเข้าเข้าจะเข้าเดือนที่สามแล้วก็คือจะเป็นสี่ max อ่ะผมว่ามันโอเคมากเลยนะสำหรับผมว่าผมเล่นไวมาก ส่วนตัวคือเล่นไวมากนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าเดือนนี้เปิดอะไรไปบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับผมเปิดตัวไปทีนึงสามร้อย ruby ก็คือเกลือผมเปิด stream แล้วก็เปิดเกียร์ไปอีกหกร้อยนะครับ หกร้อย สามร้อยก็คือเปิดไปทั้งหมดเก้าร้อย ruby นะครับ เกียร์ได้นะครับเกียร์ได้สองชิ้นมั้ง ใช่เกียร์ได้ชิ้นนี้กับชิ้นนี้มานะครับก็ส่วนตัวมองว่าคุ้มมองว่าคุ้มนะครับผมว่าผมมาคุ้มถึงจะไม่ได้เกียร์โดนแน่นอนหรือว่าเกียร์เป็ดตาที่ดีๆนะครับถึงแต่ว่าก็โอเคมันสามารถใส่ได้ตัวที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ เออนะครับมันก็โอเคใช้ได้เลยแหละนะส่วนตัวละครก็เปิดไม่ได้นะเปิดไม่ได้เลยเดี๋ยว ผมเปิดว่ะแต่ว่าข้ามดีกว่าต้องทำใจข้ามนะเพราะว่า เดือนหน้าเป็นแสงเงินมานะครับก็เราต้องฟึบโอเคมาดูกันหน่อยครับว่าผมมีตัวอะไรที่จะ plan นะครับ plan ที่จะปั้นนะหลังจากพาสิวาแม็กนะครับโอเคหลังจากพาสิวาแม็กผมก็คงคิดว่าผมไม่จะมีอยู่นะครับ อืม ก็คือผมผมแบบผมมีแผนในหัวแล้วคือคร่าวๆคือถ้าหมดซีวาแม็กอะมันมีอยู่แน่ๆครับก็คือมีตัวนี้นะครับ เรียวนาดบินนะครับปั้นแน่ๆครับผมเพราะว่าผมชอบผมเล่นเอาไว้เอาไว้ดันลีกตอนท้ายๆน่าจะดีนะครับเออแล้วก็เปิดได้ดาวินชีด้วยนะครับนี่นะครับ ดาวินชีคงไม่ได้ปั้น max หรอกแต่ว่าผมมาปั้นไอ้นี่ max แน่ๆ ไอ้เนี่ย max น่าจะเป็นตัวที่ ตัวที่สี่ตัวที่สี่ของตัวธรรมดานะครับตัวธาตุธรรมดานะครับก็จะเป็นตัวที่สี่หรือว่าทั้งหมดก็เป็นห้าตัว max แหละอะ เออ ก็คือนี่แหละ ตัวตัวรองตัวแพนนะครับก็คือมีปั้นไก่ทองพระศิวะแล้วก็กบบินเลี้ยวนาดนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ก็มันไม่มีแล้วป่ะผมไม่น่ามีปั้นละใช่ใช่ไม่มีละ หนาไม้ไม่มีละอันไอ shotgun นี่ผมไม่ได้ปั้นละผมไม่คิดจะปั้นละมันไม่ได้เก่งเท่าที่ควรละ ครับมันก็อ่อนลงไปเยอะแล้วมันก็ สองปีสามปีแล้วเนาะเออประมาณนี้แผนตอนนี้ก็คือมันเปิดอะไรได้เพิ่มแต่ว่า ถ้าเดือนหน้าเปิดได้อะไรอะไรได้เพิ่มอ่ะผมก็แผนก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเกมเกม
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ เพราะถ้าเกิดว่า
ก็คือผมพยายามปั้นให้ทีมขึ้นประมาณเพชรสองเพชรหนึ่งให้ไวที่สุดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้กี่เดือนแต่ว่า ถ้ามองกะถ้ามองประมาณนี้น่าจะไม่ไม่เกินประมาณอีกสักไม่เกินหกเดือนครับน่าจะยืนเพชรได้ละ เพราะว่าตัวก็โอเคละนะครับก็ ส่วนตัวพวกนี้ก็คงคิดเหมือนกันว่าถ้ามันไปในทาง combo อ่า ตัดของผลิตแร่ธาตุไอ้ไม่ใช่ ตัดของกองทัพศัตรูได้ผมก็จะไปนะครับอืม คือพวกยิงห้าวิแหละเพราะไมกี้มันเป็นตัวยิงห้าวิผมก็พยายามแบบเล่นไป combo นั้นให้ได้หรือว่าถ้ามันไม่ได้ก็อาจจะเปลี่ยนแผนไปเล่นตัดแร่ครับเพราะตัดแร่มันเล่นง่ายกว่าเยอะด้วยนะครับโอเค นะครับสำหรับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เกียร์ก็โอเคเกียร์ก็พอทูไถเล่นได้นะครับตัวละครก็พอแบบ ผมว่าตัวละครอ่ะยืนเพชรสองเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพชรสองขอไปทองสองได้ละแต่ว่า แต่ว่าการยืนทองหนึ่งอาจจะต้องดันนะครับอาจจะต้องดันอาจจะต้องดันนะนี่ก็คนมาตีแพ้ผมเนาะก็ ตัวละครผมก็โอเคอยู่นะครับเออ อืม นั่นแหละนั่นแหละประมาณนี้นะครับเพราะว่า แผนก็อัปเดตประมาณนี้แหละมันก็ไม่มีอะไรเยอะ นะครับเอออัพอัปเกรดหรอ เลเวลตอนแรกผมจะได้สี่สิบก็คงไม่ถึงละนะครับก็คงได้แค่ประมาณสามสิบแปดนี่แหละสามสิบแปด สาม เก่งสุดก็คือสามสิบเก้า เออเก่งสุดคือสามสิบเก้านะครับเก่งสุดคือสามสิบเก้าก็โอเค เดี๋ยวก็ค่อยพัฒนาไปนะว่า ไอดีผมก็คือแผน แผน อะไรนะแผนระยะยาวก็คือขึ้นขึ้น L นะครับก็คือแผนก็ไม่รู้ว่าตอนไหนเลยแต่ว่าจะขึ้นให้ไวที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวมาตี พี พี สักตาหนึ่งนะกันเพราะมีกดแค่ตาเดียวก็ก่อนก่อนจบคลิปนะครับก่อนจบคลิป อันนี้ก็คือวันเสาร์นะก็ผมอัดตอนสี่ทุ่มก็วันเสาร์แหละก็ปิดลีกนะครับก็ขอให้จบลีกสูงนะครับก็ ส่วนตัวผมเชียร์นะครับก็เก็บเพชรไว้แล้วกันนะครับไม่ต้องไปเปิดหรอก อืม เก็บเพชรไว้เดือนหน้าเลยนะครับเก็บเพชรไว้คริสต์มาสเลยนะเพราะว่าไอดีนี้ผมก็เก็บไว้คริสต์มาสเหมือนกันนะครับก็เก็บไว้คริสต์มาสละ ก็คงน่าจะโอเคแหละนะครับเออคริสต์มาสก็ คือผมมองคือจะเปิดคริสต์มาสอ่ะพันพันบี้นะครับถ้ามันได้แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ตัวสุดคืออยากได้พันพันเพชรเออพันเพชรเออพันบี้นั่นแหละเปิดคริสต์มาส มันน่าจะโอเคนะครับ โอ้ไม่ไม่ไม่น่าจะโอเคโอเคแหละได้กระดิ่งมาสักห้าชิ้นก็ถือว่าคุ้มละแต่อยากได้สิบชิ้น อืม ได้สิบชิ้นก็ เล่น พี พี ง่ายขึ้นเยอะนะครับก็จะทำให้ยืนเพชรได้ดีขึ้น น่าจะยืนเพชรได้เลยแหละตอนนั้นตอนนั้นนะ อืมส่วนเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับสำหรับเดือนหน้าแต่ว่าใครอยากให้ผมเปิดเดือนหน้าก็สามารถส่งได้นะครับเพราะว่า ผมก็รับ Android แล้วกันนะครับส่วน iOS ก็ไม่ไม่น่ามีนะครับผมขอรับเป็นระบบ Android นะนะครับเพราะว่าผมใช้โปรแกรมจำลองเป็น Android เนาะ เออนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แหละสั้นๆสั้นๆอัปเดต ไอ ดี นะครับหกสิบวันแล้วนะครับใครที่จะแบบ ดูเป็นแนวทางหรืออะไรก็สามารถดูได้นะครับผมทำมาสองคลิปละเออก็คือเล่นเปิดตัว ไอ ดี แล้วก็สี่สิบวันแล้วก็อันนี้หกสิบวันครับ หรือใครอยากให้ผมอัปเดตบ่อยๆก็ว่ากันอาทิตย์หนึ่งอัปเดตหรืออะไรยังไงนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมจะ อัพประมาณแบบสองครั้งสำหรับ ไอ ดี นี้ก็คือประมาณว่า ก็คือ มันก็หกสิบวันก็จะเป็นเจ็ดสิบห้าแล้วก็เก้าสิบนะครับก็คืออาทิตย์กลางอาทิตย์แล้วก็ท้ายเดือนอย่างนี้แหละนะครับโอเค เผื่อใครชอบวิดีโอนี้ก็ขอขอคนไลค์คน sub กันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปส่วนตอนนี้ก็คือ หนึ่งพัน sub แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับเออที่ subscribe ผมถ้าผมไม่มีทุกคนผมคงไม่ถึงจุดนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับเจอกันครับ